ทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้ คนดูสิลูกแมวอ้าปากเนี่ย เฮ้ยถ้าอากาศร้อนแบบเนี้ยลูกแมวต้องตายแน่เลย
pandakookkook
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ วันเนี้ยทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้
โอ้ยโคตรร้อนเลยจะเป็นลมแล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
จะเป็นลม กลิ่นขี้เต่าแรงๆ
โอ้ดูแพนด้าดิ
โอ้แพนด้าลิ้นห้อยเลย เราจะทำยังไงดีอะ
งั้นเราเข้าห้องหลบร้อนกันดีกว่าไหม
ใช่ โอ้โห ทุกคนคะ เนี่ยหน้าฝนนะ แต่ทำไมตอนกลางวันเนี่ยอากาศมันร้อนแบบนี้แดดก็แรงมากเลยอะถ้าเราอยู่ข้างนอกนะผิวต้องดำแน่เลย ในห้องอาจจะเย็นกว่านี้ ไปรีบเข้าไปในห้องดีกว่าป่ะแพนด้า ไปเร็ว
โอ้นี่ขนาดไม่ใช่กลางวันนี่ตอนเย็นแล้วนะเนี่ย
ใช่ไปแพนด้า
แดดยังแรงอยู่เลย
เร็ว
โอ้โหพี่กุ๊กกุ๊ก ขนาดเปิดพัดลมแล้วนะน่ะ อากาศไม่ต่างจากข้างนอกเลย
ใช่ อากาศร้อนมากเลยอะทำยังไงดีอะอ๋อ พี่ภูใส่เสื้อไง เดี๋ยวถอดเสื้อดีกว่าก็จะได้เย็นขึ้น
โอ้ย โอ้ไม่มีอะไรจ้ะพี่กุ๊กกุ๊ก
แต่รู้สึกว่าถอดมันก็ไม่ได้เย็นขึ้นนะ
ต้องถอดหมดด้วยเปล่าพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
โหร้อนงี้อ่ะดูดิ ลูกแมวต้องตายแน่เลย
อ๋อ ทุกคน ดูสิ ลูกแมวอ้าปากหมดเลยอะ
ทำไงดีพี่กุ๊กกุ๊ก
ทุกคนดูสิ ลูกแมวอ้าปากอย่างเงี้ย เฮ้ย ถ้าอากาศร้อนแบบเนี้ยลูกแมวต้องตายแน่เลย แพนด้าก็จะต้องตาย
นั่นน่ะสิสัตว์ทุกตัวต้องตายคนก็อาจจะต้องตายด้วย
ทำยังไงดี ทำยังไงดี อ๋อ เราก็ซื้อแอร์มาติดสิคะ
แล้วเราจะซื้อแอร์ที่ไหนดีล่ะ
แอร์เหรอ อ๋อ ถ้าออกไปเดินห้างอ่ะ ก็เป็นห่วงลูกแมวอ่ะ ดูสิ
นั่นน่ะสิ
น่ารักมากเลย โอ๊ย ทุกคนมาดู ดู เขาดุหรือเปล่า
ดู
อาจารย์
หรือเขาร้อนจนอารมณ์เสีย
ใช่เขาร้อนจนอารมณ์เสีย งั้นเราอ่ะจะต้องไปซื้อแอร์ แต่ถ้าเราออกไปซื้อแอร์ เราก็เป็นห่วงลูกแมว
งั้น ลอง search หาในมือถือไหม
ใช่ เรานะคะ ต้องซื้อแอร์ร้านที่ได้มาตรฐาน แล้วก็เชื่อถือได้
นั่นน่ะสิ
โอเค เดี๋ยวเอามือถือมา search นี่ทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ ได้ search อินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่ามีร้านหนึ่งนะคะ ที่ดีมาก บริการก็ดี แล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ เชื่อถือได้ด้วย นี่ ร้าน Teddy Air
เท็ดดี้หมีเท็ดดี้เหรอ
ใช่ ร้าน Teddy Air นะคะ เขาบอกว่าเขาแนะนำห้องพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ยขนาดเท่านี้ควรติดแอร์ 12,000 BTU ยี่ห้อนี้เลยค่ะยี่ห้อไฮเซน
ยี่ห้อนี้เคยได้ยินชื่อเสียงเขาอยู่
ใช่เขาบอกว่าดังมากในจีนเลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราอะสั่งแอร์เดี๋ยวเขาก็คงมาส่งแล้วแหละโอเคเดี๋ยวสั่งแอร์ก่อนนะขอแอร์ด้วยขอแอร์ด้วย
The next day.
เย่ตอนนี้แอร์จากร้าน Teddy Air ก็มาส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห มาส่งเร็วทันใจมาก นี่ทุกคนดูสิ มีหลายกล่องด้วยนะ ไม่ใช่แค่แอร์และคอมเพรสเซอร์นะคะ น่าจะมีของแถมให้ด้วย เดี๋ยวรอช่างติดก่อนนะ
3 ชั่วโมงผ่านไป อุ๊ย ลูกแมวหลับสบายมากทุกคน ดูสิ เดี๋ยวจะให้ดูแอร์นะคะ ใช่แดมสวยงามมาก แมวก็แบบ หลับกันโอ้โห เพิ่งตื่นนะคะ เพราะว่าพี่กุ๊กกุ๊กเนี่ยมากวนนะ นี่อากาศดีมากทุกคน เฮ้ยรู้อย่างนี้ติดแอร์ตั้งนานแล้วเนาะแพนด้าเนาะ แพนด้าเฝ้าน้อง นี่นะคะ แพนด้าเฝ้าน้อง นี่นะคะทุกคนแอร์นี่นะคะแอร์ไฮเซนนะคะจะบอกว่าเลิศมากนี่คือติดแล้วรู้สึกเย็นฉ่ำได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ร้าน Teddy Air นะคะให้เรามานั่นก็คือ นี่นะคะเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นของสมนาคุณนะไม่ใช่สมน้ำหน้านะของสมนาคุณ แน่นมาก นี่แต่อันนี้คือแบบกล่องเบามากอะ คืออะไรกล่องเบาแต่ใหญ่มากตื่นเต้น แต่มันทำไมแกะยากจัง
อาหารเย็นแพนด้าพี่กุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่ ทุกคน เริ่มเห็นอะไรเหลืองๆไหมคะ
ขี้แล้วพี่กุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่ อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ นี่มัน ตุ๊กตาหมี
ข้างหลังเขียนว่าอะไรเมื่อกี้เห็นแวบๆ
เขียนว่าอะไรคะดูสิ Teddy Air เครื่องปรับอากาศครบวงจร
โอ้
เฮ้ย
ขอได้ไหมตัวเนี้ย
ฮะไม่ได้
ขอได้
ไม่ได้ นี่เดี๋ยวยังไม่หมดเท่านั้นนะคะสั่งแอร์จากร้าน Teddy Air เนี่ยไม่ได้แค่นี้เดี๋ยวมีอีก เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ทาแชร์ค่ะ ถลกน้ำมันเอามาให้หมดถลกน้ำมันเอามาให้หมด หลายชั่วโมงผ่านไป
โอ้แพนด้า เย็นสบายจนนี้เลยอ่ะ
หลับเลยเหรอ โอ้โห นี่
โอ้ หมีทองคำเหรอน่ะ
หุย ใช่ นาฬิกาหมีทองคำเฮงเฮงเฮง น่ารักมากเฮ้ยอีกอันหนึ่งคืออะไร โอ้โหมีสองสี เฮ้ยทุกคนดูสิเหี่ยวชอบไหม
โอ้ นี่แสดงว่าถ้าอยากได้นาฬิกากับตุ๊กตาก็ต้องซื้อแอร์ดี
ใช่ต้องซื้อแอร์ที่ร้าน Teddy Air เท่านั้นนะคะ สิจากเมื่อวานอะ ตอนนี้นะคะ ดู ชิลมากสบายเลยนะเห็นไหม
ทำไมพี่กุ๊กกุ๊กถึงเลือกแอร์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ล่ะพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อแอร์ไฮเซนใช่ไหมคะเพราะว่าแอร์ไฮเซนนี่นะคะเขาบอกว่าดังมากในจีนนะคะแล้วก็เนี่ยมีระบบอินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟแล้วก็มีแผ่นกรอง PM 2.5 นะคะเหมาะกับอากาศเชียงใหม่อากาศบ้านเราที่มันฝุ่นควันเยอะแยะมากมายและไม่ใช่แค่เท่านั้นนะคะเขายังมีรับประกันคอมแอร์12 ปีแล้วก็รับประกันอะไหล่3 ปีอีกด้วย
โอ้รับประกันยาวจนลืมเลยนะนั่นน่ะ
ใช่อ๋อแล้วอีกอย่างนะคะถ้าบ้านใครนะคะเลี้ยงสัตว์แบบนี้นะคะที่มีขนเยอะแยะอย่างนี้นะ เนี่ย ต้องล้างแอร์นะคะล้างแผ่นฟิลเตอร์กรองแอร์บ่อยๆนะคะเพราะจะทำให้ประหยัดไฟกินไฟน้อยลงนะคะโอ้แพนด้ากับเหี่ยวรักกันเลยเหี่ยวเกินไปแล้วเหี่ยวเกินไปแล้ว เฮ้ยวันนี้นะคะพี่บูมีความสุขมากเลยอากาศดีอากาศเย็นนะคะแมวกับหมาก็มีความสุขโดยเฉพาะลูกแมววันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจแอร์นะคะหรือเครื่องปรับอากาศนะคะก็แนะนำร้าน Teddy Air ได้เลยนะคะเครื่องปรับอากาศครบวงจร และก็ถ้าใครอยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลนะคะจะบอกว่าเขามีบริการติดตั้งด้วยนะแต่พี่กุ๊กกุ๊กอยู่เชียงใหม่นะคะก็เลยต้องให้ช่างมาติดแอร์เองอ่ะงั้นวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย เฮ้ยอากาศเย็นมาก เอานี้ไปติด
พี่ขอนอนก่อนแล้วกัน
ฮะ
นอนแล้ว
อ้าว อากาศดีหลับเลยเหรอคะแพนเค้ก